อ่ะล้อมวงเข้ามา YouTube รวมหัวทีวีสองทุ่มตามนัดนะครับใครที่ใจแฟบในช่วงท้ายของรายการสดคุณหมอบอกว่า ไอ้เจ้าพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันผ่านไปแล้วมันไม่สามารถที่จะรื้อได้แม้กระทั่งโทรศัพท์ที่คุณหมอธวัชชัยไปเอามาก็ไม่เรียกว่าหลักฐานใหม่โหใจแฟบเป็นแถวผมนี่คิดถึงคำไหนเลยรู้ไหมคุณหมอเฮ้ย คนรวยคนมีอำนาจคนมีความรู้ทางกฎหมายไม่ติดคุกอีกแล้วนี่หว่าแต่ไม่ใช่ครับใจเย็นๆนะอ่ะคุณหมอกลับมาเราทิ้งท้ายกันไว้ คุณแม่เขาถ้าวันนั้นทำ
ใช่ค่ะ
จบไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ณวันนี้ เริ่มใหม่ยังไงต่อ
คดีหลักก็จะเดินต่อไป
ฮะ
ซึ่งเราต้องรอดูคำตัดสิน แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการร้อง ดี เอส ไอ เพื่อที่จะไปดูว่าตรวจสอบว่ากระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย มันไม่ครบถ้วนถูกต้องไหม นะคะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาก็ทำมันไม่ใช่ทำคดีใหม่ เพราะเราจะเห็นได้ว่าเขาเริ่มที่ เอาพยานมา ก็คงเป็นข้อมูลไว้เฉยๆสองคือเรื่องโทรศัพท์ โทรศัพท์นี่คือการตรวจใหม่ค่ะ ทีนี้พอการตรวจใหม่เนี่ยมันก็จะถ้าผลของการตรวจ บอกอะไรได้เป็นไปตามที่เขาปล่อยข้อมูลออกมา สิ่งเหล่านี้จะบอกได้ว่ามีการอันที่สามไงแก้ไข ใช่ไหมคะแล้วก็อันที่สองก็คือคุณได้ตัดมันออกไม่ยอมเอาเข้ามา
เปลี่ยนแปลง ฮะ
และสิ่งนี้จำเป็นไหมเพราะเป็นประเด็นหลักในคดี เมื่อนั้นก็คือถือได้ว่าการทำคดีเนี่ยไม่ชอบ พอทำคดีไม่ชอบมันไม่ใช่จำเลยโดนนะไม่ใช่คนห้าคนโดนพนักงานสอบสวนโดน
พนักงานสอบสวนอ่ะคุณผู้ชม
แล้วรื้อคดีค่ะ
อ่ะเข้าใจนะคือณขณะนี้คดีหลักก็คือคดีของคุณแตงโมแทบจะจบแล้วเหลือสืบพยานปากสุดท้ายแค่นั้นเองแล้วเป็นพยานก็น่าจะจำเลยมั้ง
ค่ะ จำเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาตัดสินยังไงจบไป
ค่ะ
แต่ที่คุณหมอกำลังบอกว่าช่องคือมีคนร้อง ดี เอส ไอ ก็คือรู้สึกจะฝั่งคุณปานเทพนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้อง ให้ ดี เอส ไอ ไปตรวจสอบขั้นตอนดำเนินคดีหลักว่าถูกต้องไหมนี่คุณผู้ชมฟังดีๆ
อืม
ถ้าไม่ถูกต้อง ทีนี้จะลื้อขึ้นมาใหม่หมด
ค่ะ
ไอ้ที่คุณเคยปัดทิ้งอ่ะไอ้ที่คุณเคยปัดทิ้งอ่ะพยานหลักฐานอ่ะ กับไอ้ที่คุณเคยไปเปลี่ยนแปลง คุณโดนแน่ ทีนี้พอโดนพนักงานสอบสวนโดน
ค่ะ
ถ้าผิดจริง
ค่ะ
ก็ติดคุก
ค่ะแล้วก็มีการ รื้อคดีใหม่ทำคดีใหม่ค่ะ
อ่ะ ทีนี้กลับละกลับมาทำคดีใหม่เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย
ใช่ค่ะ
ว่าตกลง
ศพเป็นยังไงเรือที่เกิดเหตุเป็นไงอะไรยังไงทุกอย่างเลย
คุณห้าคนอยู่ที่ไหนแน่ๆ
ใช่ค่ะทั้งหมดค่ะ
คุณแตงโมอยู่ที่ไหนแน่ๆคุณให้ปากคำมาอีกที
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม เริ่มใหม่เลย
ค่ะ
สภาพร่างคุณแตงโมที่มาพบอีกสองวันเป็นอย่างนี้ ความเห็นของแพทย์นิติเป็นอย่างนี้ความเห็นประกอบคุณหมอพรทิพย์ที่ให้อัยการภาคหนึ่งเป็นอย่างนี้
อืม อืม
พนักงานสอบสวนคุณเอายังไง
ชุดใหม่ค่ะก็จะต้องมาดูซึ่งมันไม่เคยเกิดในประเทศไทยนะ
เออ เดี๋ยวนะ
ยังไม่เคยเกิดค่ะ
หมายความว่าประเทศไทยโทษนะภาษาภาษาไทยของผมนะ
ไม่เคยเกิดวิธีนี้ ค่ะ
ไอ้ที่เคยเป่าทิ้งไปแล้วไอ้ที่เคยช่วยแล้วก็คือไม่มีการรื้อเลย
ไม่เคยถูกรื้อใหม่ ไม่เคยค่ะ มันไม่เคย แต่ว่า ไหนๆก็คุยแล้วเราก็อยากจะบอกว่าความสำคัญอยู่ที่ พูดตลอดเวลาว่าอย่าบริโภคข่าวแบบนี้แบบดูหนังดูนิยาย มันต้องมีความเปลี่ยนแปลงให้ได้แปลได้ว่าอะไรระบบตรวจสอบเรามีปัญหาค่ะ คดีที่ล้มเหลวทั้งหลายที่มีจุดบกพร่องตรงนู้นตรงนี้ ทำอย่างไรจะให้มีกระบวนการในการตรวจสอบเพื่อป้องกันและแก้ไขประเทศไทยไม่มี ไอ้นี่มันก็คือสู้แบบสู้ในรายคดีนี้เท่านั้นเองเผอิญคดีนี้ต้องบอกว่าความแข็งแรงคือคุณหมอธวัชชัยใช่ไหมคะที่ที่เขา เต็มที่ประมาณนั้นมันถึงได้รื้อแต่มันจะแก้ได้เฉพาะคดีนี้ไง หมายความว่ารื้อคดีนี้แต่ถ้าจะให้ได้ประโยชน์สูงสุด ทำไมไม่มีหน่วยงานใด ที่ ไม่ว่าจะเป็นคณะนิติศาสตร์คณะกรรมการยุติธรรมแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมสนใจภาพใหญ่ว่า ภาพรวมจะทำยังไงยกตัวอย่างนะคุณต้น วิธีรวบรวมพยานหลักฐานจะเปลี่ยนค่ะถ้ายอมนำเอาพรบนิติวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในแผนปฏิรูปมาใช้ ต่อไปมันก็จะดีขึ้นก็คือมีร้อยให้พอถอเก็บร้อย นะคะตรวจร้อยทำรายงานแล้วคุณจะไปฟ้องแค่สองสามช่างมันแต่อัยการจะเห็น
แต่คุณต้องรายงานทั้งร้อยนั้นอืม
ทั้งร้อยอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยการชันสูตรศพต้องมีเจ้าภาพก็คือต้องมีกระทรวงสาธารณสุขมาดูแลไม่ใช่ว่าบางที่ก็ใช้คุณหมออะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นี่นี่คือตัวอย่างและต้องเป็นอิสระ เพราะว่าในหลักการของสหประชาชาติคือคุณหมอนิติเวชต้องเป็นอิสระอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสิ่งที่ ควรจะต้องผลักดันให้เกิดไม่ใช่ไม่ใช่รอดูอยู่ว่าเฮ้ยโทรศัพท์มันจะว่ายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือเราอะโชคหมายถึงว่าสังคมจากกรณีคุณแตงโมถ้าถ้าถ้าอย่างนี้คือเราโชคดีอยู่นิดหนึ่งที่เรามีประชาชนที่เข้มแข็งและไม่ยอมย่อท้ออย่างคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ อ่าฮะ
แต่สังคมโชคร้ายที่สุดคือเราไม่สามารถมีคุณหมอธวัชชัยในทุกคดีได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะผมพูดอย่างนี้ถูกนะ
ถูกค่ะถูก
แต่คุณหมอธวัชชัยเกิดทุกคดีได้ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐเอาจริงเอาจัง
ค่ะและ ระบอบการเมือง รวมทั้งคนที่คือกระบวนการยุติธรรมมันมีหลายท่อนน่ะ พูดง่ายๆคือท่อนนี้ท่อนต้นมีปัญหาขนาดหนัก ท่อนปลายบอกว่ารื้อไม่ได้เพราะระบบเป็นอย่างนี้แล้วไงอ่ะ
คือเห็นทนโทษว่าเฮ้ยมึงมีปัญหาตั้งแต่หัวแล้ว
อ่ะ อ่ะท่านี้ใครล่ะใคร ทนายที่อยู่บนฝั่งนี้ลุกขึ้นมาด่าอยู่ฝั่งแล้วใครอ่ะจะดูแลทนายอย่างเงี้ยอัยการเอ้าทำไมคุณไม่สอบปากคำหมอพรทิพย์ใครล่ะเนี่ยในระหว่างนี้ ใช่ไหมคะ
ใครจะต้องเป็นผู้กำกับตรวจสอบดูแล
สร้างระบบ
อืมระบบระบบต้องเป็นผู้กำกับตรวจสอบดูแลแต่ทำไมไม่มีคนสร้างระบบสักที
ใน ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะและเนี่ยค่ะที่พยายามบอกพูดมาตลอดเวลาเลย ถามว่าทำไมตอบได้เลย ธุระไม่ใช่สองเรากลัวที่สุดคือการแตะอำนาจตำรวจ ซึ่งถามหมอหมอมองว่า งานเพชรเพชรนะของตำรวจ คืองานสร้างความยุติธรรมค่ะ แต่กลับไม่ค่อยมีคนอยากทำอ่ะคิดดูสิใช่ไหมคะคืองานสอบสวน
คือใช่นะคุณหมอคือคือในระหว่างที่รายการสดจนมาถึงออนไลน์นี่นะผมคิดในใจเสมอเลยนะ
ค่ะ
กรณีนี้กรณีเดียวนี่ถ้ามีตำรวจสักสี่ห้าคน จับคดีนี้จนไขออกมาได้เละแบบละเอียดเจอนะเขาคือเพชรเม็ดงามของสังคมแต่กลับกลายไม่มีใครทำ
ใช่ค่ะคุณเนี่ยคุณต้นตอนเนี้ยเวลาที่เราคุยกันเนี้ยมีสองคดีคดีหนึ่งที่เหมือน ตายในกองเพลิงแล้วเหมือนก็ทำให้มันเป็น ฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้แต่ตำรวจติดใจ อ่าแล้วตำรวจก็รื้อแต่ในอีกคดีหนึ่ง ญาติติดใจแต่ตำรวจปิดว่าเป็นฆ่าตัวตาย เนี่ยก็คือทำยังไงอ่ะ
อ่าสมมุติเป็นกรณีเดียวกัน
อันนี้คือสองคดีที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าสองคดีที่คล้ายๆกันเลยอืม
แสดงให้เห็นไงว่า ทำยังไงเราจะให้ประชาชนต้อง ไม่ต้องรู้สึกต้องเผชิญกรรมว่าเราจะเจอคนแบบไหน เราต้องได้ระบบที่มีพนักงานสอบสวนที่รักงานสืบสวนสอบสวน ก็แปลว่าระบบจะต้องทำให้เขาทำงานได้ มีอะไรสนับสนุนแล้วทุกคนอยากมาเป็นที่สำคัญอย่ามีใครไปล้วงลูกว่าซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ให้ค่ะ
ไอ้นี่น่าจะสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นข่าว
ค่ะ
ข่าวเศร้าของพนักงานสอบสวนเยอะมากเลยนะช่วงหลังๆอ่ะบางทีอายุไม่เท่าไหร่เลย ตัดสินใจแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
อืมลาออก
ลาออกไม่ว่าสิครับบางคนใช่ไหม
อ๋อ ลาโลกอืม
ลาโลก
อืมค่ะ
เพราะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราปล่อยไงปล่อยให้ระบบมันทำลายองค์กร จริงๆคนดีๆเยอะนะคะแต่ว่ามันคงไม่ไหวอ่ะคงสู้ไม่ไหว
อ่ะอย่างอย่างกรณีคุณแตงโมนะคุณหมอ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับมือพนักงานสอบสวนในประเทศไทยเลย
ไม่เลยคดีนี้ง่ายๆเลยค่ะ
ไอ้นี่คุณผู้ชมฟังสิน่าเศร้าอยู่ตรงเนี้ย
หลักฐานก็ชัดๆเลย หลักฐานทุกอย่างก็ชัดหมดเลย
คือเป่าคดียากกว่าอีก
ยากกว่าเพราะอันนี้หลักฐานมันชัดมาก
เออ ปกติคดีถ้าคลุมเครือคลุมเครือเฮ้ยดูไหมเออเป่าคดีง่ายๆเขาเป่าแต่อันนี้คือพยานหลักฐานชัดมาก
อืมอืมอืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทุกอย่างครบเป่ายังยากกว่าแต่เลือกเลือกในการเป่า
ใช่ค่ะ แล้วก็
เออ
ที่น่าสนใจก็คือว่า จนถึงวันนี้ มันกี่เดือนแล้วอะที่มันมันสองเดือนได้แล้วมั้ง องค์กรน่ะ ตำรวจว่ายังไงมั่ง เงียบสนิท ทั้งๆที่เรื่องที่มันเกิดไม่ได้อยู่ที่ผบตรคนนี้
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับท่านเลย
ไม่เกี่ยวกับผบตรคนนี้ถูกไหมคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพชรอีกแล้วนะเนี่ยเนี่ยเป็นโอกาสทองฝังเพชรนะอ่า
อ่า ใช่ใช่ ถ้าถ้า คุณมองแล้วคุณเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะนี่นี่คือตัวอย่าง
เออใช่ไหมนี่คือโอกาสทองฝังเพชรเลยนะ
ค่ะ ใช่ <laughs>
<laughs> แต่ทีนี้อย่างนี้ทั้งหลายทั้งปวงนะครับตั้งแต่รายช่วงสดจนมาถึงตอนนี้ ผมย้ำอีกครั้งว่าผมและคุณหมอพรทิพย์คุยกันก่อนที่เราจะเข้ารายการว่าเราไม่ได้กล่าวหาใครทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งท่านจะเป็นพนักงานสอบสวนในชุดที่อยู่นั้น ถ้าท่านทำด้วยความสุจริตใจท่านเชื่อมั่นว่าพยานหลักฐานมันเป็นไปตามนั้นจริงๆเราก็เชื่อท่านแต่วันนี้เขารื้อขึ้นมาแล้วกระบวนการตรวจสอบมันกำลังจะเดินหน้าใหม่เราก็ต้องรอกระบวนการตรวจสอบใหม่ว่าเป็นอย่างไรเนาะคุณหมอแต่เชื่อไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณหมอพรทิพย์หล่นคำพูดไว้กับผมแบบ จะเรียกว่าปลุกใจก็ได้หรือจะเรียกว่า <laughs> คุณหมอบอกว่า ถ้าต้องการสู้เพื่อความยุติธรรมมันต้องยังไงนะคุณหมอมันต้องไม่ท้อใช่ไหม
ต้องไม่ท้อแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าต้อง ต้องลุกขึ้นทำด้วยตัวเองแล้วก็ช่วยกันอย่ารอให้คนอื่นเขาเป็นคนทำ
อ่า
วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าไม่มีนักการเมืองด้วยระบบใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะมาจากพรรคใดๆหรือจะมาจากการปฏิวัติ จะสนใจที่จะปฏิรูปเรื่องนี้ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นคดีนี้จะบริโภคแค่ว่าตกลงคลิปในโทรศัพท์เป็นยังไง จี พี เอส เปลี่ยนแตงโมจะเป็นยังไงไม่ได้ค่ะ นี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆถ้าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่สนใจตามนะ นี่ไปต่างประเทศฟิลิปปินส์อินโดมาเลทุกคนตามเรื่องนี้ เราจะปล่อยให้ประเทศไทยแย่ขนาดนี้เหรอเรื่องความยุติธรรม
ซึ่งผมก็เชื่อว่าทั้งคุณสนธิคุณปานเทพคุณหมอธวัชชัยคุณหลายๆท่านนะนะที่ที่ก็คิดเหมือนคุณหมอพรทิพย์ว่า
ต้องช่วยกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมย้ำเรื่องคดีแตงโมน่าสนใจไหมน่าสนใจความความเศร้าความเสียใจในชะตากรรมของเธอ ก็เราก็เข้าใจแต่ผลที่ได้มันควรจะต้องแทงขึ้นไปถึงกระบวนการยุติธรรมให้ได้
ค่ะ
ว่าเฮ้ย มันมีปัญหาจริงๆไหมถ้ามันมีปัญหาเราจะปล่อยให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ไปตลอดเหรอ
ค่ะ
คุณหมอบอกใครช่วยอะไรได้ช่วยคุณผู้ชมก็ช่วยได้
ค่ะ
ช่วย ช่วยในการใช้ดุลพินิจในการที่จะบอกไปกับฝ่ายนักการเมืองฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายใครก็ตามว่า เราไม่ชอบระบบนี้แล้วเราไม่อยากได้แล้วถูกไหมคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เนาะอ่ะโอ้วันนี้ขอบพระคุณมากนะฮะคุณหมอขอบคุณอีกทีแล้วก็ นี่คือสิ่งที่ ผมแล้วก็เรื่องนี้ต้องเคลียร์แล้วก็ช่อง Top News รวมถึงรวมหัวทีวีอยากสะท้อนให้คุณผู้ชมว่า สังคมนี้ยังดีได้นะครับแต่เราต้องช่วยกันทุกทุกคนเลยอย่าท้อและอย่านิ่งดูดายนะครับแล้วกลับมาในรายการสดเราก็เจอกันจันทร์ถึงศุกร์ผมจะพยายามเชิญแขกรับเชิญดีๆแบบนี้แหละขอบพระคุณอีกทีครับอ้าวไปก่อนสวัสดีครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก
ขอบคุณค่ะ
apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบบาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ครับ